แล้วตัวไฮสปีดที่ออกมา
ตามตามในในไลน์ อยู่ระหว่างห้าเราคิดจากศูนย์กลางทางออกมาของข้างข้างสองร้อยห้าสิบในในในรัศมีสองร้อยสิบนี่ออกไปข้างแปดสิบเมตร
ใช่
ไม่ไม่คอกวัวอยู่ในที่ชาวบ้านครับ
อ๋อมันหักหักมันมันแปดสิบ
หักตรงนั้นแหละครับ หักจากแปดสิบเมตรมาสี่สิบเมตรตรงนั้นแหละครับ
แปดสิบมาแค่คอกวัว
ครับใช่ใช่
ถนนถนน
อ่าอันนี้นี่ห่างกันสองร้อยเมตรครับผม ตรงนี้ก็น่าจะน่า
แองนกนกทองจะต้องลำเลียงเกวียนมาซื้อตลาดที่นี่ทั้งนั้นเลย
อืม
เป็นตลาดใหญ่
ครับ
แล้วก็ลำเลียงไอ้ ค้าขายไม้ปีกไม้โป๊ะอะไรเนี่ย
ครับ
ต้องไป ลงบงฝ่าย
ครับ
เอาใช้กันมาผมอายุเจ็ดหกแล้ว ผมลืมตามาตามตูดพ่อก็ข้ามทางนี้
ครับ ดูว่าถ้าอยู่ในเขตย่านเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามาตรฐานความปลอดภัยด้านการเดินรถ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไอ้ตรงนี้มันสะดวกไหมเมื่อกี้ผมไปเดินดูอ่าเมื่อกี้ผมเดินอ้อมดูมันอาจจะมีมุมตรงนั้นหน่อยแต่ผมก็ดูแล้วที่เขตรถไฟเป็นยังไงจะปรับกันยังไงได้ไหม อย่างการที่เฉียงมาหน่อยเดียวเนี่ยลุงต้องข้ามตรงอย่างเดียวเหรอ เฉียงไม่ได้เลย เพราะเพราะลุงเพราะเป็นคนตรง
ไม่ใช่ไอ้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 ที่เข้าไปนั่นนะหนึ่งสุนัข
อืม
สองวัวสามรถสี่คน เด็กผ่านเนี่ยโดนหมากัดไปหลายคน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะหาหาวิธีไงทำเป็นรั้วทำเป็นบล็อกทำเป็นอะไรใช่ไหมให้มายุ่งเงี้ยได้ไหม ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นความคุ้นชินของชาวบ้านที่เขาใช้มาค่อนข้างนานนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยขบวนรถก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นการเกิดเหตุก็อาจจะน้อยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยขบวนรถเริ่มเยอะขึ้นอะไรเริ่มเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นความถี่ในการเดินรถย่อมมีมากขึ้นแล้วก็การขยายตัวของชุมชนเองการขยายตัวยวดยานพาหนะที่จะต้องจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้เท่าที่ผมสอบถามเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านอยู่ข้างในพอสมควรนะครับก็อาจจะมีความจำเป็นอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่รถไฟเข้ามาวันนี้อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เรามาขอร้องขอความร่วมมือว่าวันนี้นะครับอะไรที่ที่เราไม่ไม่เอาเรื่องของกฎหมายมาคุยกัน แต่เราต้องการได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านนะครับในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยความสูญเสียมันเกิดขึ้นทั้งรถไฟแล้วก็ ชาวบ้านด้วยนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างสบายใจวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านสนิทท่านก็ลงพื้นที่เองท่านนายกนะครับเทศบาลชะอำท่านก็อยู่ในพื้นที่เองแล้วก็คุยกันได้ค่อนข้างจะได้ข้อสรุปนะครับซึ่งผมก็เรียนชี้แจงให้ว่า ในปีนี้ปีหน้าเนี่ยนะครับโครงการรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงนะครับเส้นกรุงเทพหัวหินเนี่ยแล้วก็เส้น นครปฐมหัวหินซึ่งจะขยายต่อไปยังหัวหินประจวบประจวบชุมพรเนี่ยก็จะเริ่มก่อสร้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เส้นทางนี้ยังไงก็ต้องมีมาตรฐานด้านความปลอดภัยคืออาจจะต้องมีการปิดตามอะไรซึ่ง ท่านนายกท่านก็รับปากกับผมนะครับว่าท่านจะค่อยๆประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเกิดการรับรู้นะครับ
อืม
นะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอความร่วมมือกับท้องถิ่นได้ไหมจัดคนมาช่วยเฝ้าระวังหน่อยในช่วงเวลาที่ขบวนรถผ่านซึ่ง
ครับ
ในหนึ่งวันเนี่ยจะมีขบวนรถเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าขบวนขึ้นล่องนะครับแล้วก็ความถี่เนี่ยจะอยู่ในช่วงช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับท่านก็ ค่อนข้างสบายใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่เนี่ยนะก็ให้ให้การรับรองว่าโอเคเราจะปฏิบัติร่วมกันเพื่อลดในเรื่องของปัญหาด้านอุบัติเหตุลงนะครับ ทีนี้รถไฟเนี่ยจะไม่แก้ปัญหาโดยการปิดแล้วไม่ได้คิดว่า
ครับ
ช่องทางที่จะอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านนั่นคืออะไรเราก็อาจจะมาสำรวจด้วยกันเพราะเผอิญตรงนี้มันมีพื้นที่ของรถไฟอยู่อาจจะมาดูเรื่องแนวถนนสำรองไว้นะครับในกรณีที่ที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เส้นทางสำรองเนี่ยจะดูแนวไหนที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่สามารถสัญจรไปมาได้
แต่ว่าต้องดู